สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน มื้อนี้เป็นมื้อพอกระเทินนี่ละ ฝนก็ตกก็พอให้ยางเปียกนี่ พอบ่ได้กรีดยาง เฮ็ดอย่างอื่นก็บ่พอสิได้เฮ็ดครึมๆแลๆอยู่แก่นั่นแก่นี่ เลยเจียวเรื่องของเจ้าของของบ้านสามโคกนี่ละมาตีแพร่สู่สาธารณชนกันมื้อนี้ ก่อนอื่นก็ฝากบ้านสามโคก บ้านสามโคก channel ทาง YouTube บ้านสามโคกสตูดิโอหรือทางแฟนเพจ Facebook มื้อนี้สิเอาเรื่องของบ้านสามโคกนี่ละมาบอกสู่ฟัง ฝนตกบ่ได้กรีดยางเลยออกไปทุ่งไปท่า หาเบิ่งเขาเบิ่งน้ำก็บ่มีน้ำดอก เขาก็ได้ มีอยู่เป็นเพราะอเจาะแจะนี่ฝนตกลิ้น ตกบ่แห้ง ก็เลย บ่พอสิเป็นน้ำเป็นตอนโอ้ยจนปีนี้ไหม เป็นแปลกๆเนาะ เอาเลยออกไปหน้าละ เตรียมเอาสมาชิกใหม่ไปเฝ้าหัวเฝ้าสวนไปเฝ้าเถียงนาว่าง่ายๆช่วงนี้ก็มาฮอดเถียงนาละ มาฮอดเถียงนาก็ยุงบึมบั่มมาเลยได้ยุงหลายหลาย เอาละก่อไฟขึ้นไล่ยุงก็เข้า ไล่ยุงกันยุงหลายแห้ง โดนมาทีหนึ่งยุงสิหามเข้าป่าละ นี่ละข้อสำคัญเราก็จะเอาสมาชิกใหม่มาเฝ้าเถียง นี่ละ ตัวน้อยๆสองตัวนี่ละสมาชิกใหม่ มาเฝ้าเถียงนามาเฝ้า สวนยาง สมาชิกใหม่สองตัวก็มีสมาชิกเก่าอยู่เด้ สมาชิกเก่านี่ก็ อยู่แน่บ่อยู่แน่เพิ่นใหญ่แล้วไปเลาะเที่ยว แกนั่นแกนี่บ่ใครพ้อเพิ่นดอก โดนค่อยเห็นกันเทื่อนึงกับสมาชิกเก่า นี่กำลังนอนแอดแลดอยู่นี่ใกล้ๆนี่ เนี่ย นี่ละคือหน้าตาของสมาชิกเก่า สมาชิกใหม่นี่ก็ ใหม่คักจะเหลือเกินออกมาท่านพอเดือนอยู่ ออกจากนี้ออกจากแม่มาแล้วขอนำ คุ้มควงมา เดี๋ยวมาไว้นี่เป็นหมู่สมาชิกเก่าอยู่นี่อยู่นำกันได้บ่นี่ แต่ก็ทำท่าสิลึงกันอยู่เด้นี่ ผู้น้อยๆนี่อยากลึงกับผู้ใหญ่อยู่นี่ ส่งอยากหยอกกับผู้ใหญ่ข้างหึมๆใส่อยู่ เนาะ เฮาก็ บ่ใครได้มาก็ดอเนาะมากลางค่ำกลางคืนก็ คนมามีแนวมาเฝ้าหัวเฝ้าสวนให้ พอได้เฮาพอได้คนอื่นได้เกรงใจนะ ยามคนกายไปกายมาเกรงใจว่าเฮามีหมูมีหมาอยู่นำหัวนำสวนนี่ แต่เบิ่งท่าแล้วสิเข้ากันได้บ่น้อนี่เนาะ สมาชิกใหม่ตัวน้อยๆสิเข้ากับสมาชิกเก่าตัวใหญ่ๆนี่ได้บ่น้อนี่เนาะ นี่ตัวหนึ่ง ส่ง บ่อยากเข้าใกล้ปานใดส่งเมินๆออกไปอยู่นี่ ส่งบ่รับแขกปานใดบ่รับสมาชิกใหม่เลย อ่ะได้บ่ได้ก็สิได้คุ้มคอให้มันได้แล้วเนาะ มาเลี้ยงใส่กันนะครับบ่ได้ก็ฮู้ไปตัว เอามาฮอดไฮ่ฮอดนาแล้วก็ ส่งสิตกมาเรื่อยๆล่ะฝนก็ได้ เดี๋ยวเบิ่งกกยางก็เปียกวันยอดอยู่บ่ได้เฮ็ดหยังดอก ไฮ่นาสาโทก็น้ำก็บ่หลายเนาะเพราะเอาเจาะไอ้แจนี่พอหญ้าขึ้นงามๆนี่ล่ะ เอา พอมาเห็นสมาชิกใหม่น้อยๆสองตัวนี้แล้วก็พากันไปอาลาดแล้วสองตัวใหญ่นั่น ไปละ ปล่อยสมาชิกใหม่ไว้เถียงนี่ละ พอเฮามาฮอดไฮ่ฮอดนาละหลังจากนั้นก็สิ หาหน่อหมอกหน่อไม้กัน หามีหน่อไม้พอได้ ไปกินกับป่นกับแจ่ว หน่อไม้ปลูกไว้นำขอบห้วยขอบคูสานี่คูห้วยนี่มันเป็นหน่อให้บ่ เอากับคันมีก็สิพอได้เอาเข้าบ้านเข้าซองพอได้ต้ม กับแจ่วกับป่นไปซั่นแหละ สีชาวนาเนาะชาวฮั้วชาวสวน ปลูกของไว้กินตามฮั้วตามสวนนี่แหละ เป็นวิถีบ้านๆมื้อนี้โอ้เอา เรื่องจริงมาเปิดเผย สู่กันฟังแล้วมื้อนี้ อะ ส่วนตัว พอได้ยี่ดอกหน่อไม้ก็ได้พอได้กินยี่ดอกเนาะ หน่อไม้ไผ่เลี้ยงแล้วแต่ซุมนี้ละอ่อนดี เฮ็ดเมนูได้หลายอย่างอยู่ ต้มกินกับแจ่วกับป่นก็สุดยอดละ เอา ออกมาทงมาทาเบิ่งไฮ่เบิ่งนา แปลกเด้พี่น้องปีนี้ส่งแปลก ฝนบ่กล้าเข้าใกล้บ้านสามโคกเลยปีนี้ ตกอ้อมไปอ้อมมาอยู่ ทั่วทิพย์ทั่วแดนนั่นเลย ตกบ่กล้าตกเข้าใกล้บ้านโคกกลาง มีแม่แล้งบ่บ้านโคกกลาง น้ำยังบ่ทันเต็มสาอยู่นี่ ตกมาปีนี้จน ขอดมากลางฤดูฝนแล้วยังบ่น้ำบ่ทันเต็มสาอยู่ บ่คออยู่ในสานี่จะออกไปหาใครทางนอกก็ ออกบ่ทันได้อยู่ ปกติสุปีมันบอดบัวๆอยู่กลางไร่นาพู้นแล้วมันน้ำเต็มสาออกมา ปีนี้บ่ทันเต็มอยู่ หาได้หน่อไม้แล้วก็ ไวๆไปละบัดนี้ หายังต่ออีกบ่น้อนี่เนาะมีรายการหาต่อบ่น้อนี่เนาะ หามาเบิ่ง กลับไปเบิ่ง สมาชิกใหม่กันเอาขังไว้นี่มันสิอยู่ให้บ่นี่ สิบ่บืนออกได้บ่น้อนี่เนาะ ยังบ่น้อไปแล่นหนีจากเถียงนานี่เนาะ อยู่ให้บ่ ทีแรกก็ว่าสิปล่อยไว้ทางนอก แต่บ่ทันมั่นใจแล้ว เลยสิขังไว้ซะก่อน ได้ 2-3 มื้อก่อน ให้เพิ่นอยู่ลึงแล้วเพิ่นก็สิอยู่ไปดอก เดี๋ยวกลางค่ำกลางคืนมาก็สิออกมาส่องเบิ่งเรื่อย เพิ่นบ่ทันลึงช่วงนี้ เพิ่นบ่อยากให้ขังไว้ เพิ่นบืนก้องจ้องก้องจ้องออกอยู่นี่ บ่กัดพะแยงขาดออกมาซะบ่น้อนี่เนาะ คือบ่น้อ ออกมาแล้วสิเข้าไปนอนในกะลัง นอนได้บ่น้อ บัดเข้าได้บ่น้อ คันออกนี่ออกง่ายอยู่ แต่ว่าตอนเข้านี่หาป่องเข้าบ่ออก บ่พ้อเด้ หาบ่ป่องเข้าบ่ได้ก็สินอนทางนอกก็ติบ่ เนาะครับเนาะ ท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้เฮาก็เอาหมาน้อยออกมาไว้นา มาไว้เป็นหมู่หมาใหญ่สองตัวที่แล่นออกไปบางอย่างนี่แหละ เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ หมาใหญ่นั่นก็ได้ มันไป มันมีหลายเถียงอยู่นี่ หลายเฮือน เอาน้อยๆ สองตัวนี้มาไว้เป็นหมู่นี่ มันสิอยู่ให้บ่นี่ หมุนพะแยงกองจ้องกองจ้องอยู่นี่นะครับเนาะ คลิปนี้ก็ตกมาท้ายคลิปแล้วล่ะ ได้อำลาพาจากกันเข้าบ้านซะก่อน พบพ้อกันคลิปใหม่พุ้นละ มีเหตุการณ์แบบใดก็สินำมาเว้ามาจามาพูดมาคุยให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้เบิ่งได้ชมกัน ก่อนเฮาจะลาพาจากกันก็มีหยังก็คอมเมนต์เข้ามาคุยจาเว้านัวม่วนๆ กันเด้อทุกท่าน ทางช่องเฮาก็ยินดีตอบรับทุกคอมเมนต์นะครับ คลิปนี้ก็จะได้เข้าบ้านไปซะก่อน ได้หน่อไม้ไปแล้วก็สิเอาหน่อไม้ไปต้มซะก่อนตั๊ว บักเงาะอยู่นี่ก็สิหาซิมบักเงาะของสวนข้างๆ กันนี่ละ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามทางช่องบ้านสามโคกเฮานำแหน่ ขอกำลังใจติดตามกับสู่ผู้ทุกคนนั่นแหละ พ้อกันคลิปใหม่เด้อทุกคน คลิปนี้ไปก่อน ก็สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับ